อันนี้อยู่แค่เบอร์แรกนะครับ คือระดับที่หนึ่ง เดี๋ยวจะลองวนกลับไปอีกรอบนะครับ โดยใช้เบอร์สามมาขึ้นที่ตีนตีนสะพานเลย เดี๋ยวจะลองบิดขึ้นไปเลย ตอนนี้เราขับไปแล้วนะครับ แปดกิโลเมตร อันนี้อยู่แค่เบอร์แรกนะครับ คือระดับที่หนึ่ง กดไประดับที่สองครับ กดไประดับที่สาม ขับขี่ปกติเราก็ใช้แค่ เลเวลที่หนึ่งนะครับ ปุ่มล็อก speed ก็ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าเร็วพอสมควรครับ ขี่ในซอย เดี๋ยวเราจะออกถนนที่มีรถ ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง เพื่อจะไปลองขึ้นสะพานกันดูนะครับ เบอร์หนึ่งก็ถือว่าขึ้นได้แล้วนะครับ สำหรับรถจักรยานไฟฟ้ารุ่น K หนึ่ง เดี๋ยวจะลองวนกลับไปอีกรอบนะครับ โดยใช้เบอร์สามมาขึ้นที่ตีนตีนสะพานเลย ลองดูสะพานความสูง เดี๋ยวปรับเป็นเบอร์สามนะครับ ขึ้นได้แบบชิวๆครับ ความเร็วระดับนี้ขี่ใช้งานได้แบบ จริงๆเลยนะครับ โดยการแซง เดี๋ยวจะลองขับไปที่โลตัสนะครับ เพื่อจะลองไปขึ้น ลานจอดรถของโลตัส มีทริปบอกกิโลเมตรด้วยนะครับ ว่าเราขี่ไปกี่กิโลเมตรแล้ว ทดสอบขึ้นลานจอดรถของ โลตัสนะครับ เป็นชั้นสอง เดี๋ยวจะลองบิดขึ้นไปเลยครับ เบอร์สามถือว่าขึ้นได้นะครับ สะพานถือว่า ชันพอสมควรเลย เดี๋ยวเราไปลองขึ้นมาใหม่นะครับ โดยการใช้เบอร์สอง เดี๋ยวขออีกรอบครับ โดยการใช้เบอร์หนึ่ง เดี๋ยวผมจะปรับเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ปุ่มนี้ ฝั่งขวาคือปุ่ม ล็อก speed นะครับ หนึ่ง สอง สาม ขี่ตามรถยนต์คันนี้ขึ้นไปเลยครับ เบอร์หนึ่งก็ขึ้นได้ครับ ตอนนี้เราขับไปแล้วนะครับ แปด กิโลเมตร แบตเตอรี่เอ่อถือว่ารถเพิ่งประกอบยังไม่ได้ชาร์จเลยนะครับ แบตเตอรี่มาจากโรงงานส่วนใหญ่จะมาแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้รถเพิ่งประกอบเสร็จเราเลยมา test เลย คือถ้าจะดูแบตเตอรี่จริงๆนะครับ เราควรดูตอนที่เราบิดคันเร่งก็คือมีโหลด ลองบิดคันเร่งนะครับ มีน้ำหนัก ถ้าเปิดโชว์แบบเปล่าๆเนี่ย แบตเตอรี่ตะกั่วจะฟ้องเต็มเกือบตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบิดให้ดูนะครับ จะหายไปหนึ่งเม็ดนะครับ แสดงว่า แบตเตอรี่ลดไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนออกตัวจะเห็นชัดจริงๆนะครับ เพราะมีการกินกระแสเยอะ ถ้าลอยตัวไปแล้วแบตเตอรี่จะเด้งกลับมาที่เดิมนะครับ คือประมาณได้ว่าแบตเตอรี่หายไปแล้วสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ตอนนี้เราวิ่งไปแล้วนะครับ สิบ กิโลเมตร ถือว่าแบตเตอรี่ เอ่อ ยังไม่ลดเลยนะครับ เพราะรถคันนี้เพิ่งประกอบแบตเตอรี่ชาร์จมาจากโรงงาน ส่วนใหญ่จะมาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้บิดคันเร่งกระชาก ลดไปแค่หนึ่งขีด กลับมาถึงสะพานเดิมแล้วนะครับ บิดมีมีแรงส่งมานี่ขึ้นได้แบบชิวๆเลยนะครับ ความเร็วแทบไม่ลดเลยครับ รุ่น เค หนึ่ง ถือว่าขับได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถือว่านิ่มพอสมควรเลย